เออ เออ ครวญครางอะไร เออ ก็แม่ถามว่าครวญครางอะไรลูก เออ ครวญคราง ไม่ต้องไปอิจฉาใครเขานะลูกนะ แม่รักหนูเท่ากันเลยรู้ไหม รู้เปล่า ลูกเป็ดขี้เหร่ของแม่เนี่ย
ลำต้นใบจนถึงหัวมันนี่เป็นยังไง
เออ พูดอะไรล่ะ พูดอะไร ฮะ พูดอะไร ครวญครางเหรอลูก ครวญคราง ครวญครางอะไร ครวญครางอะไร บอกแม่สิ ครวญครางอะไร คุยเก่งที่สุดเลยเราอะ ฮะ ฮะ ไม่เอาละ ใคร เออ อะไรอะลูก อะไร อะไร